สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันเหมือนเดิมเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV มาให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 54 ถ้าหากน้องๆยังมีคำถามคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ถามกันเข้ามาเลยพี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะฮะและคำตอบของพี่เนี่ยจะเป็นคำตอบที่พี่รู้บวกกับความกาวส่วนตัวถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะฮะไปวันนี้เราไปเริ่มที่คำถามแรกกันก่อนนั่นก็คือเมื่อไหร่เตียวเซียนกับลิโป้จะมีลูกด้วยกันครับโอ้โหคำถามแรกมาก็ตอบไม่ได้แล้วนะฮะจากข้อมูลเนี่ยลิโป้และเตียวเซียนเนี่ยเป็นคู่รักจักรวาลสามก๊กที่ port มาอยู่ในเกมเหมือนกันซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่อาณาจักรมังกรนะครับเรื่องความหวานเนี่ยไม่มีใครเกินนะแต่ถ้าหากถามว่าเมื่อไหร่สองคนนี้จะมีลูกเนี่ยอาจจะต้องรอข้อมูลในอนาคตเท่านั้นแต่พี่คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะไม่มีนะเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ process ไปไกลขนาดนั้นนะและอีกอย่างสองคนนี้ไม่ใช่ฮีโร่หลักขนาดนั้นคำถามข้อต่อไปถ้าแวนมีอาวุธที่สามารถสลายเวทได้ 100% ในระยะ 10 เมตรจะเป็นอย่างไรอันนี้พี่ตอบให้2กรณีนะกรณีแรกคือ scenario นี้เนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่องเขาก็จะเป็นนักล่าปีศาจที่สามารถต่อกรกับผู้ใช้มนต์ดำหรือแม้แต่กระทั่งปีศาจอบิสได้ซึ่งถ้าเขาทำอย่างนี้ได้เนี่ยพี่คิดว่าแวนอาจจะถูกหมายหัวจากล็อกไฮก็ได้นะแล้วก็กรณีที่2ถ้าพูดถึง gameplay ใช่ไหมถ้าแวนอาจดันมี passive ที่สามารถสลายพลังเวทได้เขาก็จะเป็นฮีโร่หนึ่งที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้มากกว่านี้เพราะเขาสามารถป้องกันตัวจากเวทมนต์แรงๆได้นะบอกเลยถ้าแวนมี ability นี้เนี่ยโคตรมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือ gameplay นะฮะคำถามข้อต่อไปถ้ามีคนทำให้เอนโซกลับมาเป็นคนธรรมดาจิตปกติจะเป็นอย่างไรถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเอนโซคงกลับไปในช่วงก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่วิหารหรือว่าอยู่ที่วิหารสักพักแต่ว่ายังมี mindset ที่รู้ดีรู้ชั่วอยู่จากข้อมูลของเอนโซเนี่ยมันมีอยู่ตอนที่เขาเนี่ยเริ่มหลุดแต่เขาเนี่ยรู้ตัวนะว่าทำแบบนี้เนี่ยไม่โอเคเขาก็เลยอยากจะไปลาออกเว้ยแต่ว่าสรุปคนของเวด้าบอกไม่เป็นไรทำต่อเอนโซคือมาทางนี้ยาวเลยนะถ้ากลับมาเป็นจิตปกติก็น่าจะกลับไป stage นั้นหรือ stage ก่อนหน้านั้นนั่นแหละซึ่งเขาอาจจะยังศรัทธากับเวด้าต่อก็ได้หรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นเช่นอาณาจักรออกคาหรือสหพันธรัฐอิสระที่มีความหลากหลายอะไรมากขึ้นนะอาจจะมีลูกมีเมียก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเป็นคนธรรมดาคำถามข้อต่อไปถ้าในเนื้อเรื่องปัจจุบันมีนักล่าปีศาจที่สร้างปีศาจขึ้นมาพี่คิดว่าใครจะเป็นคนทำถ้าเอา scenario นี้นะในปัจจุบันเนี่ยนักล่าปีศาจมี3คนก็คือริกเตอร์วาลไฮและไวโอเลตซึ่งทั้ง3คนนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ฝั่งแสงเป็นฮีโร่ฝั่งดีหมดเลยอะในการที่จะสร้างปีศาจขึ้นมา choice เดียวที่พี่คิดออกก็คือน่าจะเป็นริกเตอร์ครับพลังความมืดในตัวอาจจะสามารถใช้สร้างปีศาจออกมาก็ได้ดังนั้นใน3 choice นี้เนี่ยพี่ให้ริกเตอร์คนเดียวเท่านั้นนะในส่วนของแวนกับไวโอเลตเนี่ยเป็นนักล่าปีศาจรุ่น2ที่ไม่มีการทดลองมนต์ดำแล้วดังนั้น2คนนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับมนต์ดำนะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าหลุด scenario นี้เนี่ยพี่มีอีกคนที่เป็นนักล่าปีศาจนั่นก็คือเออร์รอลถ้าตัดคำว่าในเนื้อเรื่องปัจจุบันออกเนี่ย choice เดียวของพี่เลยคือเออร์รอลนะเพราะเขาเนี่ยไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วตัวเขามี Horcrux ของวอลคาร์ดไงเหมือนเป็นปีศาจอยู่แล้วนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าแวนกลายเป็นปีศาจที่สามารถควบคุมเลือดและเงาได้พี่คิดว่าแวนจะเข้าร่วมกับใคร ถ้าแวนกลายเป็นปีศาจเนี่ยพี่คิดว่ามี2 choice choice แรกนั่นก็คืออาจจะเข้ากับพวกโลริออนองค์กรไนเนสที่เป็นผู้ใช้มนต์ดำใช่ไหมและ choice ที่2นะพี่ว่าน่าจะเป็นไปได้มากกว่านั่นก็คือไหนๆเขาเป็นปีศาจแล้วก็เข้ากับล็อกไฮดิในโลกนี้เนี่ยมันแบ่งเป็น3ขั้วใหญ่ๆก็คือคนที่เอาด้วยกับแสงคนที่เอาด้วยกับความมืดและคนที่ไม่เอาอะไรเลยถูกปะการที่เขาเนี่ยเป็นปีศาจเหมือนขาข้างนึงอ่ะเขาไปอยู่ล็อกไฮอยู่แล้วดังนั้นการที่เขาจะไปเข้าร่วมกับเผ่าปีศาจมันก็ make sense อยู่นะคำถามข้อต่อไปจาก ROV Comic ตอนที่ 9 พี่คิดว่าถ้าไบรท์เกิดเอาหินพลังความมืดออกจากไวโอไม่ทันแล้วไวโอเปลี่ยนร่างกลับไปเป็นร่าง Demonic Morph พี่คิดว่าไวโอจะถล่มเวด้าไหมคะ และเวด้าจะควบคุมไวโออยู่ไหม scenario นี้ทำให้พี่เนี่ยนึกถึงเหตุการณ์ใน skin Demonic Morph ของไวโอเลยนะ ถ้าเอาพลังเหมือนตอนนั้นเลยนะ ไม่ใช่แค่เวด้าถล่มครับ ดินแดนข้างๆไปหมด ไม่ว่าจะเป็นออกคาเป็นนอร์แมนนะ เหมือนที่โลริออนเนี่ยบอกไปว่าพลังที่เขาอัญเชิญมาเนี่ยสามารถทำลายดินแดนสหพันธรัฐอิสระได้เลย ซึ่งอันนี้พี่คิดว่าพลังที่โลริออนเชิญมาเนี่ยไม่ใช่เทพเป็นเทพตัวเป็นๆนะอาจจะเป็นเศษเสี้ยวพลังหนึ่งของเขาที่มีพลังทำลายล้างดินแดน ดังนั้นถ้าพลังนั้นมาอยู่ในตัวไวโอแล้ว ROV Comic เนี่ยไบเอามาไม่ทันใช่ไหมไวโอกลับมาเป็น Demonic Morph แน่นอนเวด้าเนี่ยรับไม่ไหวนะแล้วก็ควบคุมไม่ได้เลยฮะคนที่จะควบคุมไวโอได้เนี่ยก็คือตัวเธอเองจิตใจเธอเองเท่านั้นนะเป็นไงลูกรัก GM ไงเก่งเวอร์เก่งวังไม่มีใครควบคุมได้นะคำถามข้อต่อไปจากคำถามที่ถามรอบก่อนนะคะ เกี่ยวกับสกาเลตวิชและมีนาในเมื่อตัวของมีนามีพลังต้านเวทมนต์ได้ถ้าสกาเลตวิชจะต้องมาสู้กับมีนาจะเป็นยังไงคะแล้วถ้าสกาเลตวิชมาต่อสู้กับ3จอมเวทและแก๊งโลริออนจะเป็นยังไงคะจากประวัติสกาเลตวิชที่ถูกทำนายว่ามีพลังเวทมนต์เหนือกว่ามหาจอมเวทแล้วมหาจอมเวทโลกอาธนอจะสู้ได้ไหมสกาเลตวิชเนี่ยเป็นฮีโร่จากฝั่งมาเวลที่แบบมีพลังเวทเวอร์วังอลังการมากถ้าใครได้ไปดูในหนังจะรู้เลยว่าพลังเธอมันเยอะเวอร์และน้องยก scenario การต่อสู้มาหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นสกาเลตวิชต่อสู้กับมีนา3จอมเวทแล้วก็แก๊งโลริออนพี่บอกเลยว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะสกาเลตวิชได้ฮะที่พูดแบบนี้เพราะว่าถ้าหากเราเอาข้อมูลจาก2ฝั่งมา weigh กันนะเนื้อเรื่องฝั่งฮีโร่ธนอเนี่ยคือ basic มากธรรมดาเลยคือเก่งแต่ว่าเก่งในโลกนี้ธรรมดาแต่เนื้อเรื่องของฮีโร่ฝั่งมาเวลอ่ะมันเวอร์วังถ้าหากวัดกันแฟร์ๆเนี่ยเหมือนที่บอกว่าไม่มีใครสามารถต่อสู้กับสกาเลตวิชได้นะครับคำถามข้อต่อไปอาวุธของเด็กสตราเป็นส่วนหนึ่งของพลังซิเนสเทรียไหมคะเพราะจากที่หนูสังเกตอาวุธของเธอมีลักษณะคล้ายคลึงกับอาวุธของซิเนสเทรียเฮ้ยข้อนี้ดีข้อนี้ดีน้องพี่ชอบและคิดว่าสมมุติฐานของน้องถูกต้องแล้วนะครับเพราะจากประวัติเนี่ยเด็กสตราเนี่ยได้รับการถ่ายเลือดจากซิเนสเทรียส่งผลให้2คนนี้เนี่ยมีเลือดปีศาจที่เหมือนกันใช่ปะแล้วอย่าลืมว่าเด็กสตรากับซิเนสเทรียเนี่ยมี skill ที่สามารถ combine กันได้มีความเชื่อมโยงกันดังนั้นเป็นไปได้ฮะว่าอาวุธของเด็กสตราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของพลังของเลือดที่ซิเนสเทรียถ่ายให้นะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าเอมิลี่ตอนนี้ยังอยู่องค์กรชาโดว์แฮนด์พี่คิดว่าจะเป็นอย่างไรคะถ้าเอมิลี่ยังอยู่เนี่ยมีคนตกกระป๋องแน่นอนและคนที่ตกกระป๋องนั่นก็คือน้องสาวของเธอเวเรสฮะจากข้อมูลเนี่ยเอมิลี่คือยอดฝีมือขององค์กรชาโดว์แฮนด์ที่อาจารย์คิวเลนเนี่ยแบบหมายมั่นปั้นมือมากว่าเฮ้ยคนนี้แหละเบอร์หนึ่งเบอร์สุดถ้าเธอยังอยู่ที่ชาโดว์แฮนด์เนี่ยพี่คิดว่าเอมิลี่ก็ยังคงเป็นมือหนึ่งเป็นมือขวาของอาจารย์คิวเลนที่เขารักมากแต่ไม่แน่นะถ้าหากเอมิลี่ยังอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเอมิลี่เวอร์ชั่นเสียสติก็ได้เพราะเอมิลี่จากข้อมูลเนี่ยเธอทนมาเยอะมากเลยนะเว้ยทนมาสุดๆเพื่อหาน้องสาวแต่พอคิดว่ายังไงก็หาไม่เจอก็เลยออกเลยแล้วการออกเนี่ยสุดยอดนะตอนนั้นน่ะมันเป็นการ ทดสอบครั้งสุดท้ายเธอกับเพื่อนอีก3คนเนี่ยรวมหัวกันฆ่ากรรมการฆ่าอะไรหมดเลยเว้ยแล้วหนีมาเลยสุดจัดประหลัดจิกที่ว่าเอมิลี่เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เนื้อเรื่องเก่งกว่าที่เราเห็นใน gameplay นะฮะคำถามข้อต่อไปตอนนี้วอลคาร์ดยังคงอ่อนแออยู่ถ้าเกิดเขากลับมาเป็นปกติวอลคาร์ดจะแข็งแกร่งเหมือนก่อนที่เขาจะตายไหมคะข้อนี้จากความเห็นส่วนตัวนะพี่คิดว่ารอบนี้เนี่ยวอลคาร์ดต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมครับไม่ใช่แค่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยทุกฝ่ายต้องพัฒนาตัวเองเพื่อต่อสู้กันมันไม่ใช่การต่อสู้สมัยก่อนที่ยกทัพมาที่สถานที่หนึ่งแล้วสู้ๆกันใครกำลังเยอะกว่าใครมี strategy ที่ดีกว่าก็ชนะไม่ใช่แล้วนะในตอนนี้เนี่ยมันมีหลายก๊กหลายเผ่ามากๆดูจากเนื้อเรื่องการคืนชีพเราก็เห็นดังนั้นในตัววอลคาร์ดเองเนี่ยพี่คิดว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเขากลับมาเป็นปกติเนี่ยเขาต้องแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขาเคยโดนสอนของเทวนาคำถามข้อต่อไปลาวิลเคยเจออิลูเมียตัวเป็นๆไหมครับอันนี้จาก ROV Comic ซีซั่นที่2ตอนหลังๆที่แบบมี airtime ของสถานที่ของเวด้าเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าลอเรียลมีความสนิทสนมและมีความเป็นกันเองกับฮีโร่ในเวด้ามากกว่าที่พี่คิดนะแล้วก็มันมีเนื้อเรื่องพิเศษที่ลาวิลเนี่ยแบบเล่นไพ่กับท่านดูเลนภายนอกอาจจะดูยิงแต่ท่านดูเลนก็ไม่ได้ยิงขนาดนั้นนะแล้วตัดไปที่ราชินีอิลูเมียพี่คิดว่าอาจจะไม่สนิทเบอร์นี้แต่ถามว่าลาวิลเคยเจอไหมมันเป็นไปได้นะคำถามข้อต่อไปถ้าล็อกไฮสามารถควบคุมโอเมนได้ 100% จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ศัตรูของล็อกไฮเนี่ยชิบหายเพราะโอเมนเนี่ยเป็นเครื่องจักรสังหารที่น่ากลัวแล้วก็สามารถทำ damage ทำความรุนแรงทำความเสียหายให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นจำนวนมากโดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นเว้ยแล้วถ้าหากล็อกไฮควบคุมได้นั่นหมายความว่าโอเมนเนี่ยจะไม่ฆ่าฝั่งตัวเองด้วยโอเมนเนี่ยจะเป็นพลทหารที่โคตรมีประโยชน์และโคตรเป็นอันตรายต่อฝั่งตรงข้ามเพราะจากข้อมูลเนี่ยฝีมือของโอเมนเนี่ยเทียบเท่ามาหลอกนะทุกคนเป็นมาหลอกที่ฉลาดด้วยนะโอเมนนะคิดแล้วสยองแทนอีกฝ่ายเลยอะคำถามข้อต่อไปถ้าร่างกายทุกส่วนของเออร์รเปลี่ยนสภาพไปแบบแขนปีศาจเขาจะเก่งในระดับไหนครับจากโมเดลของเออร์รเนี่ยพลังความมืดที่เกินขนาดจากการทดสอบมนต์ดำเนี่ยส่งผลให้เขาได้แขนปีศาจมาข้างหนึ่งใช่ไหมซึ่งแบบใหญ่กว่าตัวเทอะทะอะไรมากมายแล้วก็เป็นอาวุธของเขาด้วยแล้วน้องถามว่าถ้าหากร่างกายทุกส่วนของเออร์รเปลี่ยนสภาพไปเป็นแบบนั้นถ้าสภาพโดยสมบูรณ์นะพี่คิดว่าก็คือร่างของมาหลอกเลยแขนขาปีศาจร่างกายกำยำมีปีกแล้วก็หน้าเป็นปีศาจนะฮะเพราะมาหลอกเนี่ยถ่ายเลือดเยอะจนเป็นปีศาจที่เกือบจะสมบูรณ์แต่ในส่วนของเออร์รเนี่ยถ้าหากเขาเป็นร่างนั้นได้เนี่ยพลังก็จะน้อยกว่าเพราะว่าเออร์รเนี่ยเป็น human แล้วน้องถามว่าเออร์รจะเก่งระดับไหนใช่ไหมถ้าหากเป็นร่างปีศาจ full scale นะพี่คิดว่าเออร์รเนี่ยจะเก่งพอๆกับแม่ทัพล็อกไฮที่ได้รับการถ่ายเลือดยกตัวอย่างเช่นทาร่าสกัดอะไรแบบนี้คำถามข้อต่อไปถ้าวอลไฮสามารถเอาชนะวีราได้พี่คิดว่าวอลไฮจะชนะได้ด้วยวิธีอะไรและจะอยู่ในสภาพไหนตอนที่ชนะแล้วโอ้โหอันนี้เป็น scenario ที่ค่อนข้าง extreme เพราะว่าวอลไฮเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาส่วนวีราเนี่ยเป็นเผ่ากึ่งเทพที่ถ่ายเลือดปีศาจแล้วได้รับพลังจากแมนยาร่าบรรพบุรุษแห่งความมืดซึ่งเคสที่น้องบอกว่าวอลไฮชนะเนี่ยจะชนะด้วยวิธีไหนใช่ไหมพี่คิดว่าวอลไฮเนี่ยจะต้องเล่นทีเผลอเท่านั้นแล้วก็โจมตีถึงจุดตายของวีราภายในช็อตเดียว one shot one kill ของเขาต้องทำให้ได้นะเพราะถ้าหากวีราสวนได้เนี่ยวอลไฮตายทันทีฮะและจะอยู่ในสภาพไหนตอนชนะใช่ไหม สภาพเนี่ยเดายากเหมือนกันนะมันต้องดูที่ scenario ถ้าหาก good case scenario คือแบบเขาโจมตีจุดตายวีล่าตายครั้งเดียวจบเคลียร์นั้นวาไฮก็แบบไม่เจ็บหนักอะไรแต่ว่าถ้าเป็นแบบเคสทั่วไปก็คืออาจจะโดนพลังเวทของวีล่าก็น่าจะเจ็บหนักอยู่นะคำถามข้อต่อไปถ้ามีคนมาทำร้ายความรู้สึกเซฟิร่าคีร่าจะโกรธไหมครับโอ้โหโกรธแน่นอนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่นอนนะเพราะคีร่าเนี่ยรักเซฟิร่าที่สุดเพราะตอนที่เซฟิร่ามาช่วยเนี่ยคีร่าก็คิดไปแล้วว่าคนนี้แหละคือแม่ของเธอแม่ของเธอจากเนื้อเรื่องพิเศษเนี่ยหลังจากที่คีร่าเนี่ยไปอยู่ที่โรงเรียนคาราโน่สักพักใช่ไหมเธอก็เริ่มปรับตัวถึงแม้ว่าจะทำเค้กไม่เป็นเนี่ยแต่คีร่าก็พยายามทำเค้กเพื่อให้เซฟิร่าผลออกมาเป็นเค้กไม่ไหม้อย่างเงี้ยน่ารักอยู่นะอันนี้จะเห็นได้ว่าคีร่าเนี่ยแคร์เซฟิร่ามากๆดังนั้นถ้าหากมีคนมาทำร้ายความรู้สึกแล้วก็โกรธคนนั้นอาจจะโดนคีร่าทำร้ายก็ได้คำถามข้อต่อไปถ้าวันหนึ่งวาวไฮตัดสินใจละทิ้งทุกอย่างเพื่อหญิงคนที่เขาไม่รู้จักพี่คิดว่าเขาทำไปเพราะอะไรครับเพราะความรักไงครับมันคือรักแรกพบหรือเปล่าการละทิ้งทุกอย่างนั่นหมายความว่าเราต้องทิ้งชีวิตของเราซึ่งความรักหรือรักแรกพบเนี่ยมันก็เป็น scenario ที่เป็นไปได้นะถ้าเรารักใครสุดหัวใจเนี่ยเราอาจจะแบบละทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาคนนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นการเจอแค่ครั้งแรกก็ตาม ได้ไหมความรักนะและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้กันนะฮะถ้าหากวันหนึ่งวาวไฮตัดสินใจฆ่าคนนับสิบเพียงเพื่อช่วยชีวิตเด็กน้อยคนเดียวจนกลายเป็นที่หวาดกลัวและเป็นตัวน่ารังเกียจของผู้คนจะอธิบายให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อแถมยังถูกผู้คนมากมายคิดจะฆ่าเขาเพียงเพราะเขาถูกเรียกว่าฆาตกรสังหารหมู่และมีค่าหัวพี่คิดว่าเขาทำถูกไหมครับหรือเขาควรปล่อยให้เด็กคนนั้นถูกคนนับสิบทำร้ายโดยการเดินหนีหรือแอบเข้าไปอยู่ในเงามืดเพียงเพื่อที่จะไม่ให้เป็นที่หวาดกลัวและเป็นตัวน่ารังเกียจของใคร scenario นี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบว่าเป็นนิยายนิดนึงนะพี่ว่านะถ้าถามว่าเขาทำถูกไหมเนี่ยพี่ตอบให้ไม่ได้นะเพราะว่าข้อมูลที่ให้มามันน้อยเกินไปฮะอันเนี้ยเราต้องดูสาเหตุว่าที่เขาตัดสินใจลงมือทำเนี่ยเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเป็นไงอันนี้ก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปนะฮะแต่ด้วยความเป็นพระเอกด้วยความแบบช่วยเหลือเด็กอ่ะเขาเนี่ยเห็นเด็กถูกทำร้ายอยู่อ่ะเขาก็ต้องช่วยอยู่แล้วนะการเดินหนีไม่ช่วยผู้อ่อนแอเนี่ยมันไม่ใช่ mindset ของคนแข็งแกร่งอ่ะพี่คิดว่าซึ่งวาวฮานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนแข็งแกร่งเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะก็ make sense นะแต่ถามว่าถูกไหมเนี่ยเหมือนที่บอกว่ามันต้องดู scenario ก่อนหน้านี้ต้องดูเหตุผลก่อนหน้านี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A rov part ที่ 54 นะครับสนุกสนานกันเหมือนเดิมเลยแล้วก็คำตอบที่พี่ตอบเนี่ยจะเป็นความรู้บวกความกาวเท่านั้นนะถ้าใครแบบมีความคิดเห็นยังไงกับข้อไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามนะฮะไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับ